วิทยาศาสตร์และเทคโนโลยี
เรื่องสมบัติการดูดซับน้ำของวัสดุ และการใช้ประโยชน์จากวัสดุ วัสดุที่นำมาใช้ในชีวิตประจำวันมีหลากหลายชนิด เช่น ไม้ ผ้า พลาสติก ซึ่งวัสดุแต่ละชนิดมีสมบัติที่สังเกตได้แตกต่างกัน เช่น ไม้มีความแข็งจึงใช้สร้างบ้าน ผ้ามีความนุ่มจึงใช้ทำเสื้อกระโปรง กางเกง ถุงเท้า สมบัติการดูดซับน้ำของวัสดุ เป็นอีกสมบัติหนึ่งของวัสดุที่มีความแตกต่างกันออกไป โดยวัสดุบางชนิดสามารถดูดซับน้ำได้ วัสดุบางชนิดดูดซับน้ำไม่ได้ ซึ่งสมบัติดังกล่าวสามารถนำไปใช้ประโยชน์ได้ เช่น ผ้าเช็ดโต๊ะ ทำจากวัสดุคือผ้า เนื่องจากผ้ามีความนุ่ม และที่สำคัญผ้ามีสมบัติในการดูดซับน้ำ นอกจากนี้ วัสดุบางชนิดดูดซับน้ำไม่ได้ ก็สามารถนำสมบัติดังกล่าวไปใช้ประโยชน์ได้เช่นกัน เช่น แฟ้มเอกสารพลาสติก ทำจากวัสดุคือพลาสติก ซึ่งไม่มีสมบัติในการดูดซับน้ำ จึงป้องกันเอกสารซึ่งเป็นกระดาษ จากน้ำหรือความชื้นได้ แผ่นยางปูพื้นรถยนต์ ทำจากวัสดุคือ ยาง ซึ่งไม่มีสมบัติในการดูดซับน้ำ จึงป้องกันน้ำหรือของเหลวซึมลงไปในพรมที่ปูพื้นรถยนต์ได้